นะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดี FC พอตอของลุงพลป้าแตนทุกคน แล้วก็สวัสดี FC ของนางฟ้าทุกคนนะคะ วันนี้นางฟ้าก็จะมาพูดถึงนะคะ ช่องข่าวนะอลิมิตัดนะคะ แล้วก็อีรูรวมนะคะ เพราะว่าแค่ลุงพลเนี่ยออกไปนะคะ ออกไปโฟนอินกับข่าวของช่องคุณบุ๋มนะคะ บุ๋มปนัดดานะคะ โอ้โห ดิ้นกันใหญ่เลยนะคะ แบบว่าลุงเนี่ยนะลุงนะพูดดีทุกอย่างนะคะ ไม่เคยพูดให้ร้ายใครอยู่แล้ว แต่ทีนี้เนี่ยมันนั่งจับประเด็นกันนะคะ ว่าลุงพูดในลักษณะว่าอ่ะลุงเนี่ยนะบอกว่ามีเงินจริง ๆ อะไรอย่างเงี้ยคือลุงเขาแค่นะ แค่สันนิษฐานว่าลุงได้ยินมาแบบนี้ พวกมึงก็พยายามที่จะเล่นลุงให้ได้นะ จะเอาไปฟ้องนะอียานก็จะไปฟ้องนะคะอียานทิพย์จะไปฟ้องลุงพลว่าลุงพลดูถูกเหยียดหยามทนายของมันนะคะ ให้ทนายเทนะคะ แต่จริง ๆ แล้วเนี่ยลุงน่ะเขาไม่ได้ดูถูกไม่เคยอะไรเลยนะคะ FC แต่ว่ามันพยายามที่จะยัดข้อหาให้กับลุงนะคะ แค่ลุงบอกว่าทำไมก็นักข่าวก็ถามก็ต้องตอบตามประเด็นใช่ไหมคะนักข่าวถามแบบนี้ก็ต้องตอบตามประเด็นสิคะนะใครจะไปตอบแบบอื่นล่ะคะ ถ้านักข่าวไม่ถามแล้วลุงจะตอบไหมถามหน่อยสินะลุงก็ถามว่าเอ๊ะทำไมมีปัญหากันหรือเปล่าลุงก็บอกว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรกันนะไม่ได้มีปัญหากับไอ้ทนายเทคนนี้นะคะ อาจจะมีแค่ว่ามันข่าวตรงนี้มัน คดีของลุงเนี่ยมันระยะยาวใช่ไหมคะ ระยะยาว แค่นั้นเองลุงตอบแค่นี้เอง อาจจะเกี่ยวกับตรงนี้ด้วย เพราะว่าเขาต้องขึ้นรถไปไปมามาบ่อยใช่ไหมคะอาจจะไม่มีเวลาตรงนี้กูถามหน่อยนะอียาน ฮะกูถามหน่อยว่า ลุงเขาไปบอกตรงไหนเขาไปดูถูกเหยียดหยามตรงไหน มึงช่วยออกมาชี้แจงหน่อยสิอียานอะมึงน่ะมีอย่างเดียวแจ้งแจ้งแจ้งนะเข้าข้อกฎหมายเข้าข้อกฎหมายกูเห็นพูดจังเลยนะกูถามว่าเข้าข้อตรงไหนตรงไหน นะขนาดทนายเขาดูกันแล้วเนี่ยไม่มีใครเข้าข้อเลย ลุงไม่พูดจาไม่ได้เข้าข้อกฎหมายเลยนะคะ แต่อีฮานี่นะคะ นะบอกว่า ฝากบอกถึงชัยพลนะบอกว่าไอ้ทนายเทนะ จะใช้สิทธิ์ตามกฎหมาย ปกป้องชื่อเสียงของตัวเอง เตรียมหลักฐานนะให้ดีๆ นะ อีติ่งไร้แสงมันบอกนะ อีติ่งไร้แสงก็คืออียานนะคะ อีติ่งไร้ <laughs> แสงก็คืออียานนะคะ อีนี่มันไร้แสงแล้วนะคะ มันไม่มีแสงแล้วนะคะ กูถามหน่อยนะอียานนะ คนอื่นเขาด่าคมคมมึงไม่ไปเล่นพอชัยพลออกมาพูด นิดเดียวเองออกมาเล่นเขายับ นะ มึงไปหาน่ะป๋าชูน่ะ มึงกล้าไหมอียาน อีควาย มึงกล้าไหมป๋าชูเนี่ยนะ มึงกล้าไปรบกับเขาไหม เอาสิ นะ เอาเลยอียาน นะมึงไปสู้กับเขานู่นไปสู้กับป๋าชูนู่น นะจะตายหาอยู่แล้วมึงยังไม่รู้สำนึกอีกเหรออียานกูถามมึงหน่อย นะโอ้โหมานั่งวิพากษ์วิจารณ์เขาพูดดีด้วยไม่เคยผิดเพี้ยนตรงไหนเลยมึงก็เอามาเป็นข้อคอรหาหมด ฮะแกกะโหลกกะลาแกไม่มีสมอง โอ้โหจริงๆเลยคนอย่างมึงเนี่ย อะไรก็ฟ้องอะไรก็ฟ้องกูเห็นเอาแต่ชัยพลเอาครอบครัวเขาไปทำมาหาแดกกูถามหน่อยว่าในตัวมึงเนี่ยมีอะไรดีบ้าง ฮะอียานอีแก่ กูถามมึงหน่อย ฮะมีดีอะไรบ้าง ฮะลุงพลเขาเข้าข้อตรงไหน ฮะพวกมึงเอาไปเล่นกันเนี่ย นะไม่มีปัญญาทำมาหาแดกแล้วกูเห็นป๋าชูวิทย์เนี่ยมึงกล้าไหมเหี้ยมึงกล้าไหมอียานกูถามมึงหน่อยมึงกล้าไปเล่นกับเขาไหมน่ะเขานั่งด่ามึงคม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 เนี่ย กูไม่เห็นเอาเลยชัยพลออกมาพูดเอาชัยพลอีควายแม่งไม่มีปัญญาไปเล่นคนอื่นก็มาเล่นแต่ชัยพลกูละงึดใจจริงๆนะคนอย่างมึงเนี่ย โอ้โหสมองก็ไม่มีนะคะแก่เลอะเลือนนะคะเดินไม่ได้แล้วนะเหมือนอาจารย์ธนันบอกอะมันเดินไม่ได้มันแก่แล้วนะคะเอาไม้กวาดไปขี่กับมันนะมันก็เหมือนแม่มดอะแม่มดที่แบบว่าแม่มดที่แก่เฒ่าจริงๆอะแม่มดไม่มีสมองนะคะ FC เอาเขาทุกเรื่อง พยายามจะฟ้องลุงพลว่าลุงพลผิดลุงพลไปดูถูกเหยียดหยามเขาเขาจะใช้ข้อกฎหมายออกมาปกป้องตัวของเขาเองนะไอ้ทนายเทบอกนะก็เอาให้จริงดินะมึงไปฟังนะเพื่อนมึงยัง อีโหระพาเน่าอ่ะมันบอกว่าอะไรมันบอกให้มึงอยู่เฉยๆดีกว่าพี่จะฟ้องหลายรอบแล้วพี่ไม่เห็นฟ้องสักทีนึงมึงไปฟังเพื่อนมึงบอกนู่นนะเขาไม่ได้ว่าอะไรมึงเลยนะโหระพาเน่าอ่ะเขาเตือนมึงด้วยความรู้สึกดีๆกับมึงนะมึงเอาแม่งทุกเรื่องนะกูถามเวลามึงเกิดเรื่องน่ะไอ้ทนายเน่าเนี่ยทนายเทเนี่ยมันช่วยอะไรมึงได้อียานอีควายใช้สมองหน่อยแก นะกลับเมืองไทยก็กลับไม่ได้ติด112เอาตัวเองให้รอดก่อน ฟ้องคนโน้นฟ้องคนนี้โอ้โห เอาตัวเองให้รอดก่อนมึงไปเคลียร์เงินมูลนิธิน่ะนะมึงน่ะตัวดีนะไปเคลียร์เงินมูลนิธิน่ะนะเขาโอนเข้าไปจริงๆไปเคลียร์ นะไปเคลียร์เท่าไหร่ก็เท่านั้นไปเคลียร์มาสิ แม่ปากดีไม่ยอมรับความจริง นะแม่เอาประเด็นอื่นเข้ามาเชียว นะเอาประเด็นนู้นประเด็นนี้มาลงที่ลุงพอลุงออกมาพูดแบบนี้ปุ๊บก็หาว่าเข้าขั้นนู้นเข้าข้อนี้เขาข้อพ่อมึงตายอียาน อีแก่เอ้ย นะคะ FC น่าโมโหจริงๆนะคะ FC อะไรอะไรก็ด่าเขาอะไรอะไรก็ว่าเขา งึดใจหลีค่ะงึดใจ จริงๆนะคะ FC ไม่มีปัญญาทำอะไรแล้ว นะพยายามที่จะเล่นเขาพยายามที่จะเอาผิดกับเขา ไม่เอาผิดกับคุณชูวิทย์นู่นนะคุณชูวิทย์อ่ะเขาเล่นมึงจะตายห่าอยู่แล้วเนี่ย นะมึงยังไม่นี่เลย ไม่เห็นไม่ตอบต้านก็เลยเรียกคุณชูวิทย์อย่างนั้นคุณชูวิทย์อย่างนี้ ทุยนะมึงไปเรียกชัยพลสิไอ้พวยอย่างนั้นไอ้เถิกอย่างนี้นะมึงก็กล้าแก่ลุงพลกับป้าแตนเท่านั้นแหละมึงไม่เคยกล้ากับใครหรอกคนที่ใหญ่ๆโตๆเนี่ยมึงกล้าไปเหยียบคอเขาไหมล่ะกูถามมึงหน่อยอียานมึงกล้าไปเหยียบคอคุณชูวิทย์ไหมกูถามเนี่ยอะเอาไหมล่ะ นะถ้ามึงไปเหยียบคอคุณชูวิทย์ได้เนี่ยโอ้โหแสดงว่ามึงนี่แบบโหใหญ่โตมากเลยนะเหยียบไม่ได้หรอกเหยียบแต่คอลุงพลกับป้าแตนนี่แหละนะแล้วก็ครอบครัวของเขานี่แหละมึงไม่ทำเหี้ยอะไรหรอกคนอย่างมึงอะ สติปัญญาก็ไม่มี นะคิดแต่เรื่องลบเขาออกมาพูดในความคิดที่ดีๆในสิ่งที่ดีๆ นะพูดดีพูดเป็นพระเอกมึงก็ยังมาหาว่าเขาอย่างนั้นอย่างนี้หาว่าดูถูกเหยียดหยามมีการจะไปแจ้งความไอ้สัตว์ร้องเรียนพ่อมึงตายยาน นะแกจะตายอยู่แล้วสมองเนี่ยใช้ความคิดหน่อยสมองไม่มีความคิดนะคะสมองมีแต่ขี้นะคะนะแล้วก็เอาไว้ตั้งบ่ายเฉย คนอย่างมึงนี่มันเลวได้ใจจริงๆเลย นะคะนะแล้วก็ให้ไอ้ช่องอลิสมิดแตดนะพวกของมันเองเอาไปเล่นอีกนะคะ นะไอ้พวกไอ้เถิกพวกไอ้เถิกพ่อมึงตายอลิสมิดแตดนะเกลียดจริงๆนะคะ FC นะเขาออกมาพูดในสิ่งที่ดีๆเขาไม่เคยว่าเลยสักคำหนึ่งไอ้ทนายเทน่ะมึงนี่ออกมาหูร้อนหอยปีปีปีเลยนะอียานสันดานหมาอีแก่